มาถึงคู่เอกครับ121 ปอนด์สู้กัน ดูแดงก่อนเลยครับนักมวยทางด้านมุมแดงก็คือ นักมวยจากอำเภอเมืองมหาสารคามครับนี่คือมาประลอง ตะวันแดงขอนแก่น ดูน้ำเงินครับ มวยอีสานด้วยกันครับมวยจากยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ อายุ19ครับนี่คือ เพชรมหาชนศิษย์น้องแบงค์ครับซึ่งกำลังมาแรงจริงๆกรรมการห้ามวยคู่ที่4ใช้กรรมการเชิดชัยชานนท์ศรีชรัตน์ กรรมการให้คะแนนณรงค์ธนจันทร์เกรียงศักดิ์ทองหงและยงศักดิ์ณสงขลา นักท่องเที่ยวบันทึกภาพเอากลับไปบ้านเขา
คู่เอกนำรายการครับเสียงระฆังให้สัญญาณเริ่มแล้วยกที่หนึ่ง มุมแดงนี่เป็นมาประลองตะวันแดงขอนแก่นครับมวยจากอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามอายุ 23 ปีครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแก้วสำริดในกรุงเทพมหานครครับเขตตลิ่งชัน เพชรมหาชนศิษย์น้องแบงค์มุมน้ำเงินอายุ 19 ปีครับเป็นชาวอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ ซ้อมอยู่ที่ค่ายศิษย์น้องแบงค์นะครับ อยู่8 ริ้วฉะเชิงเทราครับ
กำลังห้าวครับน้ำเงิน ช่วงชกสูงใหญ่กว่า มาประลองครับมาประลองปีนี้23แล้วนะครับ
ก็เป็นมวยรุ่นพี่
ก็เป็นมวยรุ่นพี่ครับ ผ่านของแข็งมาเยอะแต่วันนี้เจอของสดครับ
สดขึ้นมาครับทางด้านเพชรมหาชน เพชรมหาชนเกียรติสรนันเดิมฮะแล้วก็มาได้สีเสื้อใหม่ศิษย์น้องแบงค์ครับ
กำลังห้าวเลยครับ
สีเสื้อดี
กำลังห้าว
ตำแหน่ง
เรียกว่าดีวันดีคืนครับแต่วันนี้เจอรุ่นพี่ที่ครบเครื่อง ก็ไม่ง่ายนัก
ประมาทไม่ได้ครับมาประลองนี่หลังๆก็ปรับเป็นมวยจังหวะฝีมือฮะเดิมทีนะก็เข่าล้วนๆนะมาประลอง ในขณะที่น้ำเงินนี่ประเภทเกียร์หน้าแล้วก็เข่าใน ล้วนๆเหมือนกันครับ
ก็ เอาเรื่องครับ เพชรมหาชนนี่
ฉายาเขา
อาจจะตั้งชื่อไอตาดุก็ได้นะครับว่าตาดุ
สายตาพิฆาตฮะ ฉายาเขาฮะ สายตาพิฆาตครับ ตานี่ดุเหลือเกินครับ อ่อนเนื้ออ่อนนมไม่ได้แล้วคู่ต่อสู้วันนี้
รุ่นน้อง ไล่รุ่นพี่แล้วนะครับ
ชื่อเป็นรองก็จริงครับวันนี้เพชรมหาชนบอกเกม การเตรียมพร้อมซ้อมมานี่ไม่เป็นรองครับ ดูนะครับตั้งแต่เป้งขึ้นมายกที่หนึ่งนี่ก็ติดเกียร์หน้าอย่างเดียวยังไม่มีเกียร์ถอยครับ
แต่ท้าชนเลยครับ ท้ามวยรุ่นพี่อย่างมาประลองชนเลยครับ
ถือว่าครั้งล่าสุดได้ปะทะมวยรุ่นพี่อย่างเลิศเพชรก็โชว์ฟอร์มไว้สวยครับแม้ว่าจะแพ้แต่โชว์ไว้สวยวันนั้นที่ลุมพินี
แม่ดูครับ เปิดเกมทะเลาะไม่เลิกดูตาครับดูตาซะก่อนครับ
โอ้ตาแกดุครับ สายตาพิฆาตครับ
ดูมาประลองหาช่องอยู่นะครับ หาช่อง จะสวนกลับแบบ ทีเดียวเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับ อ้าวโดนต่อยปากแล้ว
โอ้ไม่มีแกถอยจริงๆครับ นี่ครับวงในซ้อมมาปึกแล้ว ตามมาดวลเข่าดวลกำลังกับมาประลองเลยแหละวันนี้ คู่เอกก็เป็นซีอุยสอสุนันชัยกับขวัญเมืองเพชรเมืองตราดครับแชมป์ปูนเสือสดๆร้อนๆนะตามด้วยสตาร์บอยไอเสือดาวพบคิงปอวีรพันธ์ประกายเพชรเกียรติประทุมพบกับคมเกียรติเกียรติประพัฒน์และคู่แรกดูใจสู้สอคำสิงเจอกับพยัคฆ์สิงห์สอราชสีห์ครับ
มาถึงยกสองคู่เอก ตามกันต่อครับมาประลองกับเพชรมหาชน ดูว่ายกแรกนั้นมาประลองดูเชิงของเพชรมหาชนว่าจะมาแบบไหนแล้วครับ
ก็เป็นมวยที่อีกฝ่ายหนึ่งนี่เปิดเกมเดินนะ มาประลองนี่จังหวะตั้งรับ คอยเตะซ้ายแล้วก็ต่อยหมัดสกัดเอาไว้ก่อน ดูอื่นใดครับ เพชรมหาชนสายตาพิฆาตโดนหมัดแล้วครับ บอกมาอีก <laughs> ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
โดนแล้วท้าเลยนะครับ ท้าให้เอาอีกครับ ปวดพับนอก เอาละครับ ไล่ต่อครับ นี่คือ นักชกพันดุรุ่นใหม่
จากยางตลาดกาฬสินธุ์ครับน้ำเงิน
ไม่เกือบครับ
โอ้
โดนสับศอก โดนเฉียว
ดูลักษณะการชกของเพชรมหาชนไว้แล้วแกมั่นใจมากครับ ไม่กลัวอาวุธของมาประลองเลย
มวยต่อยลักษณะอย่างนี้ของเพชรมหาชนนั้นถือว่า แฟนมวย พันแท้เกือบทั่วประเทศชอบมวยแบบนี้นะครับ
มวยไม่เอาเปรียบพี่น้องคนชมทางบ้าน
นี่ครับ
ไม่เอาเปรียบคนจัดโอ้โหโดนเหลี่ยมของมาประลองครับเหวี่ยงล้มกลิ้งลงไปแล้วเพชรมหาชน
ก็ไม่ง่ายนะครับความสดความใหญ่ของเพชรมหาชนเมื่อ ระยะต้นๆนี่ เชิงเหลี่ยมของมาประลองนั้นถือว่าเนียบนะครับ โอ้ยสับด้วยศอก
ยัดไส้ครับ
พยายามจะไล่ขึ้นไปข้างบนนะครับยังไล่ขึ้นไม่ได้เพราะว่า มาประลองนั้น ยกแขนกันไว้ เดินแทง แทงสู้ ระวังกระจับนะครับ
มาประลองนี่แกรอบิดรอกระชากจังหวะสองอยู่ทำให้เพชรมหาชนนี่ต้องไม่กล้าที่จะตีแบบ หลวมๆฮะตีไปด้วยต้องระวังเขาดึงเขากระตุกไปด้วยฮะ ยัดไส้ก่อนยัดไส้ก่อน
แม่เริ่มจะหนักขึ้นครับเพชรมหาชน โกงแล้วแทงหน้าท้อง
โอ้กองเชียร์เพชรมหาชนแน่นนะวันนี้
นี่ ได้ใจ
เอาแล้วครับสองดอกแล้ว
ได้ใจเลย
ซ้ายขวาเลยเขายัดไส้
โอ้โห แม่ชุดนี้ โอ้ย หนีไม่ออกจะยุ่งนะครับ แล้วลูกแทงลำหนักของเพชรมหาชน
ฝากวันที่3ครับย้ำเพื่อพี่น้องคนมวยไปร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ครับนัดสร้างสรรค์สามัคคีคนในวงการมวยลุมพินีแชมเปี้ยนเกริกไกรวันที่3วันศุกร์นี้นะครับมีบักโจ้เกียรติชูไทยกับอิคิวซังกอรุ่งธนเกียรติวันฉลองสิทธิ์ซอน้องกำไรหยกกอร่มสีทองหนึ่งเทพครับชิงแชมป์ที่ว่างรุ่น115 ปอนด์กับพรสวรรค์ลูกพระบาท
ยก3ครับ คงไม่เป็นอย่างอื่นแน่นะครับเพราะว่าเพชรพลาน คง เดินลุยแหลกแล้วครับ ดูว่ามาประลอง จะรับ มือกับมวยรุ่นน้องอย่างไรครับ เดินชนแล้วนี่ครับ มวยเข่า
ยิ่งชกยิ่งคึกนะ
เกี่ยวเชือกครับเกี่ยวเชือก
เพชรมหาชนน้ำเงิน วงในครับ
ต้องใช้กำลังเยอะนะครับ
ชิงจับ
ทาง เพชรมหาชนและมาประลอง
ดูก็ชิงจับฮะ ไม่มีความพยโอ้ดูครับ
โอ้
เร็วมากครับ
ถ้าอย่างนี้ก็จะลำบากอีก
เตะข้างล่างฮะรวบ
แทงสู้แทงสู้
โอ้ท้ารบเลยครับเพชรมหาชน เรียกว่าขอขีดวงท้าดวลเลยฮะ วงในนี่ มาเลยครับ มาประลองหนีไม่ออกแล้ววงในต้องสู้แล้วครับ
ไปเกี่ยวเชือกนะครับเพชรมหาชนใช้แขนด้านขวาไปเกี่ยวเชือกแล้วตี ต้องไม่ทำนะครับ โอ้
เราก็มาดูว่าใครจะยุบใครจะช็อตนะว่าโดนต่อโดนอย่างนี้ฮะ สงครามเข่าอย่างเดียวเลย
นี่ครับบินไปตีโอ้ศอกซ้ายแล้วแทงขวาลูกสวยของมาประลองเอาแล้วครับ มาประลองเริ่มแทงได้ เอาแล้วครับ นายก็ถือว่าสู้ได้นะครับมาประลอง แต่ว่าความสด กับเก๋าสึกว่าเกี่ยวเชือกนะครับ
มันสู้กันข้างเชือกครับ เอาละครับ มียัดไส้ครับเพชรมหาชน
แม่แทงหน้าท้องนี่แกแทงแม่นนะครับ ว้า ไม่ปล่อยครับไม่ปล่อยโดนศอกโอ้ยซ้ายสวย
นี่ยกที่3อยู่ ยังเป็นหนังชีวิตครับต้องดูกันยาวๆ
เอ้าแลกกันตรงนี้ครับ เอ้า แม่แกเกี่ยวเชือกตีครับ
โอ้โห
เกี่ยวเชือกตีกรรมการเตือนแล้วนะครับ เพชรมหาชน
อย่าเอาเปรียบคู่ต่อสู้ครับ นี่ครับพลิกเหลี่ยม
โดนพลิกเหลี่ยมลงไปตีแปลง เอาเชิงก็เหลี่ยมมาใช้ด้วยครับ เอาละครับ ได้ร่วมกับเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นรวมทั้งโตโยต้าและ CP มวยศึก M1 พร้อมทั้งมวยป้องกันแชมป์ของโอเลดงเปิดศึกสายเลือดกับคนไทยด้วยกันนะครับ พร้อมทั้งสินค้าราคาย่อมเยาในราคาประหยัดของ CP เปิดจำหน่ายที่กาดเจิงดอย
ดวลเข่ากันมา3ยกก็มาดวลกันต่อยกที่4ครับเข่าของใครจะดีกว่ากันระหว่างมาประลองเกงสีแดงกับเพชรมหาชนสีน้ำเงิน
เอา แกจับเชือกบ่อยนะครับ เอาแล้วครับยกนี้ดูมาประลอง แก้ลำเพชรมหาชน ลุยต่อ ใครตีใครครับ ใครตีใครครับ ก็ต่างคนต่างตีครับ เอาแล้วครับพิสูจน์นะครับว่า ใครแข็งแรงกว่า ใครเหลี่ยมเหนือกว่า วัดนี่เรียกว่าวัดเพลงเข่า โอ้ เอาแล้วครับ23 กับ 19 ใครตีใครครับ เอาละครับบรรจงตีเหมือนกันครับมาประลอง
แต่ว่าทาง
เบียดแล้วนะครับ ยังไม่เลิกครับ มาลูกนี้ กรรมการ เอ้าโดดใส่ไปครับเชือกครับเชือก มาอัดกันต่อครับ โอ้เอาแล้วครับใครเนื้อกว่า เชือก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 
ยังเดินตลอดครับโอ้โหกระโดดเลย
แม่นี่ย้ำหัวตะปูครับ มาประลองย้ำหัวตะปูไปเลยครับเข้าสามเหลี่ยม มา23 กับ 19อัดกัน เอาครับ ก็พอได้ครับยังได้อยู่ทั้งคู่
โอ้ ฟิตมาดีครับเพชรมหาชนนี่ แรงกำลังไม่มีตกครับ
โอ้ เชือก อ้าวแยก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 ห่างห่างเชือกหน่อย ปลายยกแล้วครับ ใครเหลี่ยมดี กำกึ่งครับ เสียหลัก เข้าว่า เข้าไปอีกหมดยกให้น้ำให้น้ำ วันที่10นะครับพี่น้องชาวเชียงยืนอุดร พบกับการถ่ายทอดสดของช่องเจ็ดสี ร่วมกับกอเกตกรุ๊ปนะครับ มีไผ่ผารบมีดวงเพชร ท่านนายกอบตเชียงยืนจัด ก็ช่องเจ็ดถ่ายทอดสดบ่าย 3 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับโปรแกรมวันที่10ที่เชียงยืนอุดรธานี
ครับแต่ว่าภาษามวยก็บอกว่าคู่นี้สู้กันถึงดีกาแล้วคุณชัยทัศน์ สี่ยกสู้กันมาแบบถึงพลิกถึงขิงนี่ยกสุดท้ายครับยกที่ห้ามาประลองกางเกงสีแดงเพชรมหาชนกางเกงสีน้ำเงิน
ลุยเลยครับ เพชรมหาชน อ้าว พาไปไหนครับพาไปตี หันมาลงข้างล่างบ้าง หลังจากที่จับบนมาตลอด ไล่แล้วครับ โดดใส่ ใช้ความหนุ่มครับเพราะ19แต่ก็ค่อนข้างจะอยู่ใกล้เชือกครับ กรรมการต้องดึงออกมา นักมวยกอดกันแน่นจ้ะ มีลูกถีบ
โอ้
แม่
เสียหายครับลูกนี้
ช็อตนี้
แต่หลุดจังหวะเหลี่ยมของเพชรมหาชน เริ่มเร่งแล้วครับ ดูครับความพยายามของเพชรมหาชน
ยังมีนะครับ
โอ้ลูกนี้ยัดไส้ปักเข้าไปครับ
ยังมีพลังอยู่ครับ เพชรมหาชน
แต่เวลายังไม่หยุดเลยครับเพชรมหาชนก็พยายามไปเรื่อยๆครับ
แต่แกไป จับเชือกนะครับ
สถานการณ์อย่างนี้ครับใครยุบใครช็อตนี่ลำบากแน่ฮะ มาประลองก็พยายามคุมสถานการณ์ไว้ แต่ว่าเพชรมหาชนก็เร่งแรงขึ้นแรงขึ้นครับกองเชียร์
เร่งขึ้นมาเร่งขึ้นมาครับเพชรมหาชน ข้างล่างยังสั่นเดินครับ โดดใส่เข้าไป
โอ้ พยายามทุกจังหวะเหมือนกันกับเพชรมหาชนนี่ วงในแต่ว่าโอ้โหมาประลองลูกนี้เสียเหลี่ยมลูกกำนันเลยนะลูกนี้
โอ้ลูกนี้ แม่ขาไปอ่อนครับ
โอ้
ช่วงปลาย
แม่สถานการณ์อย่างนี้ครับ
เอาแล้วครับ
ก็ทำให้เพชรมหาชนนั้นมีกำลังใจขึ้นมาเหมือนกันนะมาประลองก็ยังมั่นใจอยู่ครับ แต่นี้เกมอย่างนี้ครับ
โอ้
ต้องลุ้นไปที่กรรมการแล้วนะครับว่าจะออกคะแนนยังไง
เอาครับ เอา หมดยกห้า ลุ้นนี่ครับอย่างนี้
ถือว่าสู้กันได้สมศักดิ์ศรีนะคุณชัยทัศน์ครับคู่นี้
ถึงลุ้นครับถึงลุ้น
เอามาดูคะแนนกันนิดหนึ่งว่าจะออกอย่างไรครับบนเวทีนั้นกรรมการเชิดชัยครับยงศักดิ์คนที่หนึ่ง เกรียงศักดิ์คนสองนพรัตน์ คนสุดท้ายครับไปมุมไหนครับโอ้มุมแดงครับ
ให้แดงนะครับ ให้มาประลองตะวันแดงขอนแก่นครับ เฉือนชนะคะแนนไป เอาละครับ ก็จะมีรางวัลมอบให้ สำหรับนักมวยที่ชนะ บริษัทห้างขายยาตราเสือ11ตัวนะครับผู้ผลิตยาดองเหล้าตราเสือ11ตัวมอบเงินสด 4,000 บาท บริษัทง่วนเฮงจันทร์จำกัดผู้ผลิตและจำหน่าย